สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับ ครับ มื้อนี้สิพา FC ครับ ไปติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของท่านพระอาจารย์พงษ์นะครับ คลิปที่แล้วเฮาได้ไปแล้วครับ เป็นชุดบนล่างนะครับ คลิปนี้ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ชุดที่แตก 30 นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ของท่านพระอาจารย์พงษ์ มาเบิง 1 กรกฎาคม ล่างอย่างเดียวของ อ.พงษ์ หรือว่าท่านพระอาจารย์พงษ์ครับ สิได้ตัวใดฝากตอน FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆ ลงนะครับ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เข้าไปติดตามตัวเลขแนวทางของท่านพระอาจารย์พงษ์ครับ ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม คลิปนี้ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ไปติดตามพร้อมๆ กันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องทุกๆ ท่านนะคะ ค่ะ มาพบเจอกันในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากตอนนะคะเนาะ เป็นของพระอาจารย์พงษ์นะคะ ต่องวดนะคะ ได้ปล่อยไปแล้วนะคะเนาะ สวัสดี FC ทางช่องคุณพ่อวิไลนำเด้อค่ะ อ่ะ มาเบิ่งนำกันนะคะ FC เรียกร้องหลาย ฉบาได้ปล่อยต่องวดไปแล้วนะคะ แต่ว่า FC ก็อยากได้เป็นชุดล่างอย่างเดียวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะ เป็นของงวดที่แล้วเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมมายังบ่เห็นเนาะ แนวทางของพระอาจารย์พงษ์นะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะเนาะ ล่างอย่างเดียวนะคะ พระอาจารย์ให้เลขติดล่างคือ 7 คือ 3 นะคะ แต่ว่า 7 ขึ้นบนเนาะค่ะเนาะ 3 มาล่างนะคะ เลขวิ่งฟัน 0 เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็แนวทางของเพิ่นเขา 03 นะคะเนาะ เขาเป็นตัวกลับเลขออก 30 นะคะ แล้วฉบากับทีมงานนะคะ ได้ปล่อยแนวทางตัวเลขไปนะคะเนาะ ปล่อยแนวทางตัวเลขไปนะคะ งวดวันที่ 1 นะคะ กรกฎาคมนะคะ 2566 ปล่อยไปนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ที่ได้ปล่อยไปเนาะ พระอาจารย์นะคะ เฮ็ดให้มาเป็นแนวทางชุดบนล่าง คือวิ่งไปที่ 7 กับ 8 นะคะ มาครบบนล่างคือ 0789 นะคะเนาะ อันนี้คือมาครบบนล่าง สามารถไปได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะ FC ก็เลยนะคะ อยากได้เป็นชุดล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะ ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนนะคะ พระอาจารย์นะคะก็เลยนะคะ พึ่งว่างนะคะเนาะ ติดกิจนิมนต์หลายนะคะ พระอาจารย์ก็ได้พึ่งส่งตัวเลขแนวทางมาให้สำหรับล่างอย่างเดียว FC ก็รอคอยเรียกร้องกันหลายนะคะ อาจสิเป็นตัวใดต้องมารอติดตามรับชมนำกันในคลิปนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ใหม่ๆ สดๆ นะคะ พระอาจารย์เพิ่งส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ ตอนเช้าเลยนะคะ ตอนเช้าของวันที่ 21 นะคะเนาะ มื้อนี้ล่ะนะคะ เดี๋ยวฉบับจะเอาเปรียบเทียบกันให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวฉบับเฮ็ดแล้วก่อนนะคะ ของงวดเก่าและก็งวดใหม่นะคะเนาะอันนี้เป็นตองวด อันนี้เป็นตองวดได้ไปแล้วนะคะเนาะฉบับขออนุญาตเก็บเด้อนะคะเอามาให้เบิ่งนะคะเก็บหลักฐานไว้นะคะเพื่อว่าไว้ไปเป็นข้อมูลในงวดถัดไปนะคะว่าเขาหรือบ่เขาจังไดเฮาก็สิได้ฮู้กันเนาะ มาแล้วนะคะ อยากซ่าแหน่จักหน่อยแต่ก็ได้มากก็บ่เป็นหยังเนาะพระอาจารย์กับเพิ่นก็อยากติดกิจนิมนต์นะคะ อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ FC นี่รอหลายนะคะรอชุดเล็กล่างเพราะว่า เขาซื้อแต่ล่างมันก็ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะเนาะ ถ้าสำนักใดนะคะแยกบนแยกล่างให้นะคะ สิดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเราบ่ต้องไปซื้อทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ ล่างอย่างเดียวนะคะเนาะ มักชอบฝากกดแชร์นะคะกดไลค์ออกไปในเด้อค่ะให้เห็นกันหลายๆนะคะเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้นำนะคะขอบคุณเด้อค่ะทุกคอมเมนต์นะคะที่เขามาคอมเมนต์นะคะเนาะเป็นกำลังแรงใจคอมเมนต์ดีๆนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะผู้ใดที่คอมเมนต์บ่ดีนะคะคอมเมนต์นะคะเสียหายๆนะคะเนาะ ส่วนมากฉบาก็จะบอกออกไปเลยนะคะ จะบ่ค่อยให้มาคอมเมนต์แบบไม่มีมารยาทหรือว่าคอมเมนต์บ่ให้เกียรติกันจังซี่นะคะฉบาจะบ่ค่อยเอาไว้นะคะเนาะ จะให้ อยู่เฉพาะคนที่นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะกว่าจะได้แนวทางมานะคะแต่ละสำนักแต่ละตัวมาให้ FC เปรียบเทียบกันนี่ ลำบากแห้งนะคะเนาะเพราะว่า กว่าสิหาสำนักใดกว่าสิติดต่อเพิ่นได้แต่ละสำนักแต่ละหม่องนี้นะคะบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะ FC กว่าสิหามาได้นะคะ เลขติดนะคะงวดนี้มี1 2นะคะแล้วก็8นะคะเนาะ เด่นล่างนะคะ แนวทางก็คือแนวทางนะคะ FC ก็อย่า คอมเมนต์อันนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า แนวทางมันก็มีเขามีหลุดนะคะก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะชื่นชอบในแนวทางของสำนักใดก็ให้ติดตามสำนักนั้นนะคะเนาะอย่าติดตามหลายสำนักนะคะเนาะ ถ้าติดตามหลายสำนักนะคะโอกาสเปอร์เซ็นต์เสีย นะคะเนาะมีหลายนะคะ ให้ติดตามในหน่อยสำนัก ให้จับเอานะคะสำนักใดสำนักหนึ่งนะคะเพื่อว่า เฮาสิได้นะคะ ประหยัดงบประหยัดต้นทุนนะคะเฮาสิเบิ่งสำนักอื่นเฮาเบิ่งได้นะคะแต่ว่าเฮาเอามาเปรียบเทียบกับสำนักที่เฮาจะซื้อตามนะคะเนาะว่ามีชนกันบ่นะคะเด่นคือกันบ่นะคะ แบบนี้สิดีเลยนะคะ บางคนนะคะเบิ่งทุกสำนักก็สิซื้อทุกสำนัก ซื้อจังใดก็บ่พอนะคะเนาะแบบนี้นะคะโอกาสนะคะที่จะถูกยากมากนะคะ แล้วก็ งวดนี้มี7ตัวงวดที่แล้วมี6งวดที่แล้วมี6ตัวนะคะงวดนี้มี7ตัวเนาะ เดี๋ยวจะมาเอาเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อค่ะเห็นชัดเจนบ่นะคะทางช่องคุณพ่อวิไลให้โชคเห็นบ่เนาะค่ะเดี๋ยวจะมาขออนุญาตปรับกล่องนิดนึงนะคะ อันนี้งวดเก่าเด้อค่ะเด้อนะคะงวดเก่านะคะเลขติดนะคะ3ตัวเลขวิ่ง1ตัวงวดที่แล้วงวดนี้พระอาจารย์แจ้งมาว่าแบบนี้เลขวิ่ง2ตัวนี้ไม่สามารถตัดได้เลยนะคะในงวดนี้ คือนะคะมันเด่นทอกันนะคะบ่สามารถตัดได้เลยนะคะเนาะเพิ่นว่า นะคะตัดยากนะคะไม่สามารถตัดได้เลยนะคะ ก็คือเด่นทอกันไปเลยนะคะงวดนี้หากับเก่านะคะเนาะสำหรับเลขล่างนะคะ เพิ่นเด่นเลขติดมาให้น้ำยูนะคะ เลขติดนะคะเด่นไปที่1กับ2อันนี้เป็นติดล่าง1 2 8นี่มาให้เห็นแน่นอนล่างนะคะเนาะเหมือนบางงวดจังสีเลขติดเพิ่นขึ้นบนก็มี มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เลขวิ่งคือหากับเก่านะคะ อ่ะมาเบิ่งโตวงกลมนะคะน้องเพิ่นเน้นให้ อยู่4คู่นะคะ มี7คู่นะคะเน้นให้อยู่4คู่ นะคะมี51นะคะแล้วก็52แล้วก็92นะคะเนาะ แล้วก็91นะคะ อ่ะแนวทางเปรียบเทียบกันเอาเด้อค่ะ งวดนี้นะคะเนาะอ่ะเฮารอลุ้นจุดฮอดโค้งสุดท้ายเพราะว่าเพื่อพระอาจารย์พงมีแนวทางเลขขันน้ำมนต์หรือว่าเลขนางเลขอีหยังเพิ่น นะคะเนาะ เอารอเบิ่งนะคะหรือว่าขันพาบ่มีก็คือเอาแต่สูตรคำนวณนะคะไปได้เลยนะคะไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยแนวทางดูดีๆเด้อค่ะล่างอย่างเดียวนะคะไม่เกี่ยวกับบนนะคะเนาะ ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนนะคะมักชอบก็ตามบ่มักปล่อยผ่านนะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ ผิดถูกก็บ่ว่ากันนะคะ ทุกสำนักมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะคะบ่มีสำนักใดนะคะ มั่นคงนะคะเพราะว่าแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะคือเด่นไปที่51 52 91 92วงกลมเน้นๆคือตัวเด่นเด้อค่ะเด้อนะคะหรือว่ามักในตัวรองตัวกันก็เอาไปซื้อได้นะคะแต่ว่า91 51นี่งามอยู่ค่ะ51 91นี่งามอยู่92นี่ก็งาม92ก็งามคือกันนะคะ92 91 51นะคะงามสวยเลยนะคะเนาะ อ่ะมักชอบก็ตามบ่มักปล่อยผ่านนะคะเนาะเอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะฉบับจะขอลานะคะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะไปก่อนนะคะไว้พบเจอกันนะคะจังใดกันในคลิปหน้าเนาะฉบับจะนำแนวทางนะคะสำนักใดมาฝากตอนแล้วก็ทางสายของคุณพ่อวิไลนะคะให้โชคจะมีแนวทางของสำนักใดมาให้ตอนแน่นะคะต้องรอติดตามกัน ในคลิปต่อไปนะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนให้โชคให้มานนะคะให้ร่ำให้รวยกันสุขุสุขคนด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ